น้องวุ้นบอกว่าน่าจะรูได้ครับเพื่อนๆ เป็นตอกเลยเลยครับโอเคครับผม จังหวะนั้นมันขึ้นจิตพอดีฮะ เลยซัดเขาให้ ก็สวัสดีครับพบกับผมน้าอมรเช่นเคยเนาะ วันนี้มาออกหมายนะครับหลังอ่ะวันนี้มากับปีกธรรมดานะครับผมอ่ะ ยางสิบสี่มิลนะฮะ ตัวนี้ตัด นี่ประมาณ เดี๋ยวผมไปวัดให้ดูเดี๋ยวผมไปวัดแล้วก็ค่อยขึ้นเป็นเออตัวหนังสือให้ดูนะครับว่ากี่เซนนะผมก็ลืมแล้วนะครับผมอ่ะข้างกลางก็ถักเนาะเป็นน้องวุ่นนะฮะเขาถักให้เนาะ มากับลูกหัวพอกทองเหลืองนะครับผมสามสิบห้าเซนเนาะ อ่ะ โอเคครับผมก็จะสลับกันนะครับผมก็จะเอามือสอดมาบ้างกำคอตัวนี้มาบ้างนะครับผมเพราะมือสอดจะเป็น roller เนาะ ก็ผมจะมาทำให้ดูว่าปีกธรรมดามันก็ยิงดีเหมือนกันนะครับนะอ่า ไม่จำเป็นต้องใช้ roller เสมอไปนะเพราะว่า roller ผมไม่ได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นนาๆบางคนสั่งแล้วมันจะไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็จะยิงฮะปีกธรรมดาก็หาซื้อได้ทั่วไปเนาะซื้อมาอย่าลืมนะครับถึงแม้เขาลบคมแล้วก็เราเอามาลบคมให้ลบให้หายนะ เพราะว่าบางคนหรือว่าบางเจ้าเขาอาจจะลบคมไม่ดีเนี่ยตรงเนี้ยขาดนะยางดีดมือมือแตกเลือดออกเลือดซิบได้นะครับผม อ่ะโอเคสาย พี อี ร้อยปอนด์นะครับนะช่วงชักน่าจะเจ็ดสิบ นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้าผมก็จำไม่ได้ อ่ะ นี่คือหมายเดิมจากรอบที่แล้วนะครับหมายรอบที่มากับน้องวุ่น ลอยสูงลอยต่ำเนาะพากันซัดเละหมดเลยฮะวันนี้เงียบปิ๊บเลย แต่ก็น่าจะมีลงเหลืออยู่บ้างฮะแต่ก็น่าจะนานหน่อย โอเคครับผมมาลองลุ้นกันดู ไม่ <laughs> ปานินครับเพื่อนๆไม่ทัน วายลงไปละ ตอมกอไผ่นะฮะ โดนครับโดน โดน โดนแล้ว เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันติด โอ้ใช้ไม่ใหญ่ฮะ ประมาณ สี่นิ้ว สี่นิ้วหรือหนึ่งฝ่ามือ เก็บสายก่อน เข้ามาดูกัน อืมตรงนี้น่าทำเนี่ยฮะตรงเนี้ย น่าทำจุดนั่งมาก สักพักก่อนเพราะว่าผมจะย้ายจุดอยู่ ผมอาจจะไม่ ได้นั่งตรงนี้ หาจุดนั่งต่ำๆก่อน ใช้พอได้ฮะ เมื่อกี้เล็งลงเกือบฝ่ามือฮะปลาลอยอยู่แล้วกิน กินไม้อยู่ไม่รู้ว่ากิน กินต้นไม้อยู่ฮะ เข้าเกือบเกือบกลางตัวฮะเมื่อกี้ แต่ตัวใหญ่ฮะเสียดายมากจังหวะอัดตอนแรก นู่นฮะอยู่เงาปลายไผ่ ที่จมน้ำอยู่ นี่ครับตัวไหนก็ได้ฮะ นี่ผมไม่ได้ จังหวะที่รู้เลยว่าโดนคือมันตะแคงไปเลยครับว่ายตะแคงไป นี่ครับ สวยอยู่ฮะ นี่ นี่ครับผม ตัวแรกมาแล้วฮะเปิดประเดิม โอ้เป็นฝูงเลยวุ้น ยังยังยัง ตอนนี้ชี้เป้าก่อนฮะชี้เป้าให้น้ำวุ้น กลัววุ้นอีหมา ปลายเคลียร์นะมึงนึงเนี่ยมันขึ้นนะ น่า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 ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม โอ้ คุณต้องขึ้นต้นไม้เหรอ ไกลนะ อืม น่าจะโดน โดนไหม ไม่โดน ไม่โดนครับเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหลุด เออโอ้ หลุดหลุดหลุดวุ้น โดนหมิ่นนะฮะเมื่อกี้ก็คิดว่าผมผมคิดว่าเมื่อกี้ว่าไม่โดนแล้วนั่นน่ะ อืม ปลานิลครับปลานิล ไปสวยฮะประมาณฝ่ามือ ประมาณฝ่ามือได้ครับไซส์นั้น แต่ถ้าลมนิ่งๆนี่น่าจะเข้าดีครับ เห็นน้องวุ่นครับน้องวุ่นว่าเห็นปลาช่อนฮะ เอาละครับเขาจะยิงท่าไหน บอกให้เอามีดไปแต่งก็ไม่ไปฮะ มันมีสิทธิ์เสี่ยงสูงฮะที่ว่าสายจะติดกับต้นไม้ฮะ เอาละครับเอาละครับ เอาเอาเอา ยังไงครับยังไง โมเมนต์ป่า เปียกไม้ เออ โหตรงขั้นที โอ้เหมือนปลามากเพื่อนๆ เอาดึงขึ้นมาด้วยครับแม่นปลาถ้ากระตุกเคลียร์มันนี่แล้วนะ นะโมเมน โอ้ตอนนี้ผมเห็นปลานิลฮะไซส์ใหญ่อยู่ รอน้องวุ่นมาครับไม่ มันว่ายลอยวนอยู่ข้างบนครับ เห็นบ่วุ่น เห็นปะ เอออันตรงกับไอ้ต้นไม้ตายแล้วเลี้ยวลงมา เหมือนอีมีกิ่งไม้พอลางๆเหรอ กิ่งไม้จมน้ำอยู่นะ ตรงข้ามเนี่ยเดี๋ยวไปต้นยูคาบ่แล้วเบิ้งออกไปนะ ทางทางทางซ้ายเลยเห็นว่ามันมีมันมีกิ่งไม้อยู่นะ ทางซ้ายจ๋ามาเบิ้งเห็นเห็นใบไม้ใบที่สามอยู่ข้างนอกคุณบ่ นั่นนะปลาอยู่ตรงนั้นอ่ะ เออ เห็นยัง เห็นบ่ โอ้มันว่ายวนอยู่นะ เอาแล้วครับน้องวุ่นมาเห็นปลาฮะตัวเริ่มเลย เออเขาจะมาทางซ้ายเขาจะมา เห็นยังเห็นยังนานาว่ายขึ้นแล้วเห็นเป็นตัวเลย เฮ้ยข้าม ถึงมันเริ่ม ไม่รู้ว่าน่าจะโดนไหม น่าจะโดนฮะเพื่อนๆ อืมน่าจะนะได้ปลาช่อนฮะเดี๋ยวให้น้องวุ่นไปซ้ำก่อน ผมซัดแล้วเมื่อกี้ติดจริงๆได้ไหมครับน้องวุ่นเอ๋ย เสร็จหรือยัง เดี๋ยวรอก่อนครับใจเย็น โอ้โนโนโน กลัวหลุดมากเลยฮะตอนนี้น่าจะหลุดแล้วฮะ โอ้หลุดหรือยังเนี่ย หรือยังเนี่ย โอ้ยังครับวุ่นซ้ำหน่อยครับวุ่นซ้ำหน่อยครับ อืมอืมโอ้ย ผมกลัวมันโดนหมิ่นฮะ โดนปะ โดนแล้วดึงส่วนมาเลย อ่ะ วุ้นลงไปเอาไป <laughs> ผ่านนั้นแล้วก็ได้ มีการอยากจะแก้มืออีกนะครับฮะ มามามา อ่ะอ่ะอยากแก้มือครับอ่ะจัดไป อ่ะโดนไหม ไม่โดนอีกครับลงไปเอาไป เอาโดน ติดอะไรฮะติดอะไรครับน้องวุ้น เอา ลงไปเอาเถอะลูกพี่ <laughs> บอลใส่ลึกนะอยู่ตรงนี้ จับปลามาเลยลูกดอกค่อยว่ากัน ลูกดอกก็อยู่ตรงนั้นเลยฮะ ใส่แดดให้บุญ โอ้ใส่ไม่ถึงโลอะผมว่า <laughs> วุ่นซ้ำสองดอกไม่โดน โดนตรงไหนครับน้องวุ่น โดนท้องฮะโอ้เกือบเกือบกลางตัวฮะ โอ้ยจะขาดอยู่แล้วนั่นน่ะ ดีนะ <laughs> ดีนะลงไปเอาอะ โอ้โห ผ่านวุ่นทำสองดอก ต้องเปลี่ยนสายยาแล้ววุ่น โอเคครับผม อืมน้องวุ้นบอกว่าน่าจะรู้ได้ครับเพื่อนๆ ปิดตอกไปเลยครับโอเคครับผม จังหวะนั้นมันขึ้นจิบพอดีฮะ ซัดเข้าให้ โอเคครับไม่หลุดก็บนหัวผมละเกือบขาดนั่นน่ะโดนท้องแล้ว นี่ฮะ ลูกดอกของพ่อ สามสิบห้าฮะ สนใจสั่งได้ครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้ฮะขึ้นอยู่เนาะ อยากได้กี่ดอกอยากได้กี่ลูกจัดไปฮะ เป็นหัวธนูนะครับผมหัวพอกของผม จะไม่คล้ายของจะไม่เหมือนกับของของคนอื่นสักเท่าไหร่ เอาไปเจียนเลียนแบบได้ครับผมไม่มีหวงความคิดแน่นอน นะครับ เสียงปืนเขายิงอย่างว่าวุ่นเสียงปลาบึกเก็บเลย เขายิงปลา โดนวะ ตายแล้ว มึงก็ใจเย็นๆสิ มั่วบ่โดน อืม บ่โดน เออ มายัง มายัง หนึ่งสองสาม ตัวเดียวกันอีก มีผู้ใดทึกวะ บอบอบ่ทึกบ่ทึก
<laughs> ปลาตั้งหลายตัว
เล็งตัวเดียวกันบังเอิญแท้ ตัวให้มันจับเขาเลย
เออ ปีไงเขาอี
บลูไอเอาหันข้าง ใส่อย่างเดียวเลย
หาตั้งไว้ก่อน
อืม
ถึงที่จะลง
เอา โดนครับคิดว่าไม่โดนครับเพื่อนๆโดนหมิ่นหลังซะด้วย โอ้โห เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งขาดนะ เอามาเยินโฉมให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆโอ้ โอ้ไม่ โอ้ โอ้ซาร่า โอ้ยใสสวย เดี๋ยวให้น้องวุ้นจับครับตัวนี้ มือผมไม่ว่าง นี่ฮะ โอ้ฝ่ามือเทียบเลยลูกพี่ นี่ครับโอ้ยฝ่ามือกลางครับเพื่อนๆ โอเคครับผมสุดยอดมาก กระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้สวยเลย เฮ้ย ข้างฝั่งเลยครับ เพื่อน น้องวุ้นยิงครับน้องวุ้นยิง ฮะ น่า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  วุ้นขบวนเดินไปวุ้น โอ้ ป่าเข้าตอนเย็นฮะ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเพื่อนๆ ป่าเพิ่งเข้า เข้าแล้วครับน้องวุ้นจะยิงแล้วฮะ ลอยเห็นตัวเลยครับ นู่นฮะอยู่ในพุ่มฮะ เลือกตัวเลยฮะวันนี้ ไม่โดนฮะน้องวุ้นบอกว่าตกใต้ท้องฮะ
อ่าก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาด้วยการปลดปลานะครับนะก็จบเพียงเท่านี้พอดีแบตกล้องหมดแล้วผมไม่ได้เอาแบตสำรองมาด้วยนะครับผม อ่ะก็ขอบคุณที่เพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับนะสวัสดีครับ